อืมเอาไงเขียวกลับมาแล้วเหรอ
เออว่าไงแดงฉันเจอปืนอ่ะ
นายเจออะไรอ่ะเฮ้ยปืนเหรอเฮ้ย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ไงเจอ เอ้ย zombie บุกจัดการมันเลยเพื่อน
ไม่บุกไอ้ เออ
อ๋อเฮ้ยแกก็เหมือนกัน
เฮ้ย เอ้ย เอ้ย
เอ้ยทำไมยังไม่เข้าอ่ะ
เขียวทำไมยังไม่เข้าอ่ะ
เอ้ยฉันลองยิงอีกดูดิเฮ้ยนี่
เฮ้ยเอา เอายิงมันอีกดิ
ทำไมยังไม่เข้าอ่ะแดงเอาดิดิ
เอ้าทำไมยังไม่เข้า ได้แกอยากจะ
เอาดาบหนักๆฟันมัน
ดักหนักๆใช่ไหมฮะ
เอาเฮ้ยไม่เข้าอีกเอาเอาเอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเอาเอาเอาจรวดจรวดมาจากไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นใครน่ะ
ถอยเหรอก็ได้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 
ถอยเหรอ หนึ่งเก้าโอเค เฮ้ย
เอ้ย
เอาจัดการได้เฉยอะไรวะ
เอ้ย เอ้ยเออว่าไง
ว่าไง เฮ้ยจะมี
เออ
zombie บุกมางั้นเหรอข้างหลังนี่นะ
จะมี zombie บุกมาแล้วเหรอ ฮะข้างหลังนั่นน่ะนะ
ให้จะไปยิงสกัดเนี่ยนะ
เอาละที่ตัวตายเลย zombie นะลูกเอ้ย
เฮ้ยเขียวหนีไปก่อน
ฮะ อะไรแดงให้ฉันหนีไปก่อนแล้ว
เอ้ยไม่ต้องห่วงฉัน
เออ ไม่ฉันจะทิ้งนายไปไม่ได้
ฉันเอาไหวอยู่แล้วล่ะ
นายจะไหวจริงอะเหรอนายต้องกลับไปด้วยสิ
เอ้ย ก็ฉันบอกแล้วไงว่านายหนีไปก่อนฉันเอาไหวไปเลย
ฉันไปก็ได้วะ
เออ
ไม่อะไร จะตักลิ้นเลยเรื่อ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 ย ไปจังเลยวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เลย สมิงกะเจอกันหน่อยไหมวะ
เออแก
เอาดาบเลยนะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้จ่า
เฮ้ย
นี่แกทำไมกับเพื่อนฉันอะเอ้ยแก
ฉันทำอะไรกับเพื่อนของแกงั้นฆ่ามันยังไงล่ะเพื่อนแกมันกากยังไงล่ะ
เฮ้ย นี่ แกบอกเพื่อนฉันกากันเหรอ เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมด้วยนะครับ ตอนต่อไปอาจคลิปอาจจะยาวมากและใช้เวลาทำนาน และการตัดต่ออาจจะยาวมากๆเพราะผมจะใส่ใจรายละเอียดมากขึ้นกว่านี้ ให้ทุกคนได้รับชมคลิป ให้สนุกเต็มที่นะครับผม The next video will be the long time to make it.